DSI พบพิรุธนิติกรรมอำพรางที่ดินเขากระโดง เตรียมยกระดับเป็นคดีพิเศษหากพบการครอบครองเกิน 50 ไร่ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI เปิดเผยความคืบหน้าการสืบสวนคดีการครอบครองที่ดิน บริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ภายหลังการลงพื้นที่ตรวจสอบระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยพบประเด็นสำคัญหลายประเด็นที่น่าสงสัย และอาจเข้าข่ายการกระทำความผิด รายงานข่าวจาก DSI ระบุว่า การสืบสวนที่ผ่านมาพบพฤติกรรมการทำนิติกรรมอำพรางโฉนดที่ดินหลายแปลง โดยมีข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีนักการเมืองเป็นเจ้าของที่ดิน และมีการโอนที่ดินกลับไปกลับมาในช่วงปี 2565 และก่อนการเลือกตั้งในปี 2566 นอกจากนี้ยังพบหลักฐานว่ามีสิ่งปลูกสร้างเช่นสนามฟุตบอลบางส่วนรุกล้ำพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เนื่องจากมีการออกโฉนดที่ดิน ซึ่งมีทางสาธารณะพาดผ่านสนามฟุตบอลและบางส่วนของสนามฟุตบอลไม่มีเอกสารสิทธิ์ ประเด็นที่น่าสนใจอีกประการคือ การรังวัดพื้นที่ตามคำสั่งศาลปกครอง ซึ่งเดิมระบุว่ามีพื้นที่ 5,083 ไร่ แต่จากการรังวัดล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 กลับพบว่าพื้นที่จริงเหลือเพียง 4,414 ไร่ โดยทาง DSI กำลังตรวจสอบรายละเอียดในประเด็นนี้ รายงานยังระบุถึงข้อพิรุธในอดีตว่า ในช่วงปี 2513 ถึง 2539 การรถไฟเคยรับรองและไม่รับรองการออกโฉนดที่ดินของชาวบ้าน โดยพบว่ามีการรับรองแนวเขตที่ดินจำนวน 513 ไร่ ว่าไม่ได้เป็นของการรถไฟ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วที่ดินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟ DSI ระบุชัดเจนว่า หากการสืบสวนพบว่ามีการครอบครองที่ดินเกิน 50 ไร่ และสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบ รวมถึงมีการบุกรุกยึดถือหรือครอบครองที่ดินของการรถไฟ จะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ และอาจมีความผิดฐานฟอกเงิน จากความผิดมูลฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่ง DSI เตรียมยกระดับการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard เกาะติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยว เรียวรัชประกันได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ